ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงยืนในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมหาสารคามขอต้อนรับทุกท่านรับชมสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเชียงยืนจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงยืน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำคู่มือการเรียนรู้สำหรับนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษาหลักสูตรการรู้หนังสือไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานการศึกษาต่อเนื่อง เข้าร่วมโครงการพัฒนางานการศึกษาต่อเนื่องด้วยระบบบริหารการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซี Smart ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม และกศน.อำเภอเชียงยืนได้นำมาขยายผลให้กับครูกศน.ตำบลในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเชียงยืนเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครูกศน.ในการจัดทำและใช้แผนที่ สาม มิติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม และได้ทำการขยายผลให้กับบุคลากร กศน.อำเภอเชียงยืน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเชียงยืน กศน.อำเภอเชียงยืน ได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์ร่มจากผ้าพื้นเมืองของกศน.ตำบลโพนทอง เพื่อเข้าร่วมโครงการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้า บริการกศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม งานการศึกษาตามอัธยาศัย เข้าร่วมโครงการประชุมขับเคลื่อนงานส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมปทุมวัน สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน แนะนำการสมัครสมาชิกใหม่ และบริการยืมคืนหนังสือและสื่อ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน งานอื่นๆตามภารกิจ เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มงาน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกห้า ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอนาเชือก เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม กศน.
คาม
อำเภอเชียงยืน ได้ทำการขยายผล การทำคำรับรองการปฏิบัติงาน และแผนงานการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับบุคลากร ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเชียงยืนที่
ในวัน
สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำโดยนางสิริประภาหลงพิมาย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเชียงยืนพร้อมคณะ ลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานกศน.ตำบลทั้ง แปด แห่ง กศน.อำเภอเชียงยืน รับการตรวจทานข้อมูลนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบบควบคุมภายในของสถานศึกษา และลงพื้นที่กศน.ตำบล โดยมีนายชนกพรจุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคามพร้อมคณะ นิเทศติดตาม และดำเนินการให้สอดคล้อง มีประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นไปตามมาตรฐานกศน.ที่มีคุณภาพ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับภาคีเครือข่าย
ร่วมงาน
ประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงยืน ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคา ณ สวนสาธารณะหนองบำรุงราษฎร์ ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม กศน.อำเภอเชียงยืน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ